ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดสวัสดีครับ วันนี้เสร็จจากงานซ่อมไอ้ปั๊มอัตโนมัติปั๊มน้ำอัตโนมัติลุงก็พักเหนื่อยหมดเวลาไปครึ่งวัน ครึ่งวันก็ไม่อยากทำอะไรแล้วก็หันมาทำความสะอาด เอ่อเครื่องเสียงโลกแตก ทำความสะอาดมาสองวันแล้วล่ะนะครับวันนี้ก็ค่อยชั่ว เสียงออกได้ สี่ลำโพงเออสี่อ่าสี่ลำโพงอีกสองลำโพงเนี่ยพังนะครับต้องรอจำหน่ายออก ลำโพงที่พังคือลำโพงตัวนี้นะครับเป็นของเทคนิค เอ่อ Linear Phase Speaker System ตัวนี้กลวยมันขาดด้วยความชราภาพกลวยกลวยกระดาษสมัยก่อนนู้นนะกลวยกระดาษ มันก็ชำรุดละหมดอายุนะครับซ่อมไม่ไหวแล้วมั้งเพราะว่าตู้เองก็ยุ่ยหมดแล้วเป็น particle board ก็คิดว่าอีกสักพักพอมีสตังค์เก็บเบี้ยคนแก่เก็บเล็กผสมน้อยก็จะเปลี่ยนเป็นตู้ ลำโพงใบใหม่ส่วนตู้ลำโพงใบใหม่ทำที่ทำล่าสุดก็คือตัวสีฟ้านี่ตัวนี้ ใช้ลำโพงตัวล่างนี่แปดนิ้วของ เอ็ม เอส Sound ตัวบนของโอบอ้อมก็น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันนะอืม อ่า ไปหาซื้อที่บ้านหม้อ Institute of Technology รู้จักไหมเนี่ยอยู่ตรงไหน <laughs> ไปเดินเอาตามนั้นแหละนะแล้วก็ส่วนนั้นลำโพงนี้เป็นลำโพง Onkyo นะครับรุ่น เอส เอ รุ่นนี้เสียงดีนะครับเสียงดีใช้ได้เลยนะครับเป็นลำโพงหกโอห์มนะ ตัวนี้ก็เป็น ตัว Subwoofer เอ็ม อาร์ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอส ดับเบิลยู เลียนแบบมาร้าน Subwoofer Cloning มานะครับก็พอพอใช้ได้นะแต่ว่าอย่าเปิดดังนะเปิดดังมันเพี้ยนนะครับไม่เพราะเปิดพอประมาณนะครับ ส่วนตัว ล่างสุดนี่ก็เป็น power hi-fi power amplifier ตัวนี้ออกครึ่งเดียวนะครับอีกครึ่งหนึ่งไม่ออกเพราะว่ามันต้องการการซ่อม ต้องการไปหาช่างนี่ก็ได้มาจากบ้านหม้อ Institute of Technology เหมือนกันนะแต่ว่าลุงไม่สามารถจะพาไปหา คนขายหรือคนที่ผลิตเครื่องเสียงชุดนี้ได้เพราะว่าแกน่าจะพาสเวไปหลายปีแล้ว <laughs> คือค้าขายกันมาตั้งแต่แกยังอายุ แก่ไม่มากนะจนทั้งแกแกไม่อยู่แล้วลุงหาแกไม่เจอแต่แกเป็นคนเก่งมากที่ออกแบบเครื่องเสียงตัวนี้นะเดิมทีถ้ามันยังดีๆอยู่มันไม่มีเสียงฮัมนะเสียงจีก็ไม่มีนะอย่างเงี้ยไม่มีเสียงฮัมเสียงจีนะ ลุงเข้าใจว่าเสียงหามเสียงจี่เนี่ยมันน่าจะมาจากสายสัญญาณ ซึ่งติดมากับตัวเครื่องสายสัญญาณก็อายุไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปี มันแข็งเป็นกรอบแล้วก็ทองแดงเป็นออกไซด์หมดแล้วกลายเป็นความต้านทานนะครับ ก็จะต้องหางบประมาณมาเปลี่ยนสายสัญญาณให้มันดีๆกว่านี้หน่อยตอนนี้กำลังรอเบี้ยคนแก่ในกระเป๋าสตางค์อยู่นะ ก็เก็บเล็กผสมน้อยนะครับคือจะทำอะไรก็อย่าให้มันสะเทือน งบประมาณคนแก่มากนักก็ตามมีตามเกิด นะเป็นคนแก่ก็รู้จักเจียมตัวใช้เงินน้อยๆหาความสุขน้อยๆตามภาษาคนแก่นะครับ ก็นี่คนแก่หลายๆรอบไปเนี่ยหลายคำนะใช้พูดคำพูดประโยคนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าลุงชอบเพราะว่าลุงมีสมาคมคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเสียงเป็นคนเป็นเครื่องเสียงเก่าๆเครื่องเสียงเก่าๆเอานำมาหัดร้องออกกำลังกายบ้างเพื่อไม่ให้มันเสียถ้ามันไม่ร้องไม่ไม่ออกกำลังกายเลยไม่เปิดเครื่องเลยนะไม่เร่งเครื่องไม่หรี่เครื่องไม่เบาเครื่องสลับกันเนี่ยนะครับมันก็จะชำรุดเสียหายได้ง่าย นะครับพวกทรานซิสเตอร์หรือวงจร ไอ ซี มันไม่ได้มีการกระตุ้นในการทำงาน โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวลุงจะนั่งฟังเพลงต่อนะสวัสดีครับ